เต็มหน้าไปเออหนึ่งหมื่นสองพัน เอ้ยขอไปหนึ่งพันสองร้อยเออแล้วเต็มหน้าไป สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทครับผมแล้วยังไงต่อเออไปไม่หยุดแน่นอนครับผมแล้วไหลมาแบบนี้ scatter ลงมาสามตัวแล้วยังไงครับผมไปต่อไม่หยุดเลยโอ้ยมาแล้ว คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะ
ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่สี
ครับ
มาแล้วลูก
กราบสวัสดีกันด้วยนะครับแหมวันนี้ก็พบกับเฮียสองอีกเช่นเคยครับผมกับช่องเฮียสองสล็อตซิ่งครับวันนี้มาอยู่กับเกม วิถีแห่งกิเลนนะครับแหมก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่แตกมันนะครับผมแตกสนุกนะ แล้วก็ อย่างที่เฮียบอกนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามนะดูเพื่อความบันเทิงพอนะผม และใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้เฮียนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดนะครับทุกคลิปที่เฮียนำมาลงนะ ต้องขอบคุณมากจริงครับผม แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับทุกการติดตามนะครับตอนนี้ก็จะ สองพัน subscribe แล้วนะครับต้องขอบคุณมากจริงนะแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับผมที่เข้ามาในกลุ่มเฮียนะตอนนี้ก็จะ สามพัน คนแล้วนะครับต้องขอบคุณจริงนะก็มาพูดคุยกันผมมาร่วมกิจกรรมกันได้เลยนะเฮียก็จัดกิจกรรมภายในกลุ่มอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวเริ่มกันเลยครับผม วันนี้เฮียมาทุน หนึ่งหมื่น บาทนะครับกับเกมกิเลนนะครับบอกเลยว่าตอนนี้นะครับ จะแปดโมงแล้วนะกับช่วงเวลาแตกของเฮียนะครับในกลุ่มนะครับ จัดไปเลยดูว่าจะมาหรือเปล่านะครับกับเกมกิเลนพยองนะครับ ขออนุญาตดัน bet สูงๆเลยแล้วกันนะเพราะวันนี้เฮียทุนมาหมื่นหมื่นนะผมแม่สบายๆครับ bet ละร้อยยังได้เลยนะ ขออนุญาตไปเร็วๆเลยแล้วกันครับสิบหมุนไง แล้วก็อย่างที่เฮียบอกนะครับไม่นำให้เล่นตามนะครับดูเพื่อความบันเทิงบอกนะ ไปครับผม มา ไหลมาไหลมาเอออย่างนี้สวยๆครับผมแล้วไปต่อยังไงครับหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแล้วยังไง scatter ไหลลงมาเด้ ไหลลงมาโอ้โหไหลอย่างนิ่งครับแปดร้อยยี่สิบห้าบาท มาสิบมา ยังไงวัยรุ่น โอ้โหไม่มาอะไรเลยครับผม ไม่เป็นไรสิบหมุนแรกก็ยังไม่มาผมก็เดี๋ยวต่อกันเลยแล้วกันนะสามสิบหมุนครับผมต่อกันไปยาวๆเลยครับ อย่างที่เฮียบอกนะครับว่าเกมสล็อตนะครับต้องใช้เวลาสักนิดแล้วกันนะจะให้มันแตกปุ๊บปั๊บปั๊บเลยมันไม่ได้นะครับผมมันต้องมีจังหวะของมันนะครับ แต่ก็อีกนะต้องเล่นให้ถูกช่วงเวลานะครับถ้าเล่นช่วงเวลาแตกแบบเฮียเงี้ยโอกาสจะมาก็สูงมากนะครับ เดี๋ยวรอดูรอดู เฮียว่ายังไงก็มานะครับเดี๋ยวไม่มาสามสิบหมุนไม่มาเดี๋ยวปรับเบ็ดขึ้นเลยนะโชว์เพื่อนๆไปเลยครับ โอ้โหแล้วนิ่งเลยนะ โอ้โหไอเวน เฮ้ย มึงจะดูดอย่างนี้ไม่ได้นะ โอ้โหดูดยับเลยครับเพื่อนๆนะ อย่างนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้นะเออจะมาทำกันแบบนี้ไม่ได้นะครับผม แล้วมาไหมดอกนี้ว่าไงวายรุ่นจะไป เออแล้วไหลมาต่อแล้วใหญ่ๆครับเปลี่ยนวายตรงกลางแบบนี้เออเต็มหน้าไปครับผมสี่ร้อยแล้วยังไงครับ แล้วไปต่อโอ้โหสามร้อยยี่สิบบาทเย็ดเคนี่ให้หรือกูขอมึงเนี่ยเออมาดิหนึ่งหมื่นแปดร้อยบาทโอ้โห ยาวๆไปเลยครับ เอาเรื่องกระเบื้องแตกครับผมมาจนได้ครับผมกับ ช่วงเวลาในกลุ่มเฮียนะครับ โอ้โหไหลเป็นน้ำเลยนะ เอาว่ะเอาว่ะกำไรแล้วว่ะกำไรแล้วว่ะไปต่อเลยครับ ยังไงครับ มา โอ้โหแล้วนิ่งนะ ไม่เป็นไรครับผมนิ่งอย่างนี้ไม่เป็นไร เออมา อย่างไงครับคิวไปต่อ นิ่งกิฟ มา ไหลมา โอ้โหแล้วไปต่ออย่างไงครับ แล้วจะหมดแล้วยังไงเดี๋ยวปรับเบ็ดขึ้นนะ เออไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวขออนุญาตปรับเบ็ดขึ้นเลยแล้วกันนะ ไปครับผมสี่ร้อยไปเลยครับ สามสิบหมุนไป ยาวๆไป free game ยังไม่มาเลยนะ ยังไงครับ โอ้โหเวนิ่งแล้ว มาไหม เออมาสิบมายังไงครับไหลมาเคมา ไปต่อเออเต็มหน้าไปแล้วเปลี่ยนวายมาตรงกลางอย่างนี้ไงครับผมแล้วโอ้โหหัวต่อครับผมแล้วไปต่อเออมาเด็กคูณมาแล้ววายเปลี่ยนมาอย่างนี้ร้างสวยๆเต็มหน้าไป แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทครับผมแล้วมาอีกดอกหนึ่งโอ้โห ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทครับผมโอ้โหกับช่วงเวลาแตกของเฮียในกลุ่ม วี พี ครับ โอ้โหเอาเรื่องนะครับ โอ้โหกับเกมกิเลนนะครับไหลเป็นน้ำครับผม โอ้โหแล้วบวกมา เจ็ดหมื่นสามร้อยสี่สิบ บาทนะครับ โอ้แต่ free game ยังไม่มาเลยนะเฮียรอ free game อยู่นะครับผม แล้วมายังไงครับ ไหลยังไม่ใช่ครับผม ขอแหม่รอ free game ไม่มาสักทีนะ มา ดอกนี้แหละดอกนี้แหละไหลมา ไหลมา ไหลมาเต็มหน้าไปเออหนึ่งหมื่นสองพัน เอ้ยขอไป หนึ่งพันสองร้อย เออแล้วเต็มหน้าไป สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทครับผมแล้วยังไงต่อเออไปไม่อยู่แน่นอนครับผมแล้วไหลมาแบบนี้ scatter ลงมาสามตัวแล้วยังไงครับผมไปต่อไม่หยุดเลยโอ้โหมาแล้วสามตัวยังไงวัยรุ่นยังไงต้องมาแล้วเออเรียบร้อยไปครับผมโอ้โหมาจนได้ครับน่าจะ ต้องพอเลยหรือเปล่านะ โอ้โหแล้วเต็บตัวคูณมาครับไปกันต่อครับ แล้วก็อย่างที่เฮียบอกนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เฮียนำมาลงนะ แล้วไหลไปยังไงครับวัยรุ่น มา มาไปต่อครับผม ไปต่อครับไปต่อกันยาวๆไปต่อกันยาวๆ ไปต่อไม่รอแล้วนะ ยังไงครับ เออมาจนได้ผมแล้วยังคูณเจ็ดไป แปดพันสี่ร้อย แล้วยังไงครับซ้ำไหมเออซ้ำมาไปต่อแล้วคูณเก้าไปครับแล้วยังไงโอ้โหยังได้อยู่ ยังไปได้อยู่เปลี่ยนวายมา เออไปยาวๆครับ หนึ่งพันหกร้อย แล้วคูณสิบสามไปแล้วมา หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วไปต่อไม่รอแล้วผมแล้วไงครับ สองพันหนึ่งร้อย สิบ มาเต็มหน้าแล้วยังไงครับ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทครับผม โอ้โห เป็นไงล่ะ ช่วงเวลาแจกของเฮียในกลุ่มครับ บวกมา ห้าหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับโอ้โหเอาเรื่องนะ ขออีกดอกได้ไหมขออีกดอกได้ไหมมาเป็นแสนแล้วครับผม มาเต็มหน้าไปเออคูณสิบเก้าแล้ว หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทครับผมแล้วยังไงไปต่อโอ้โหยังไงครับขอเปลี่ยนที่สวยมาหน่อยดิ เออมาเปลี่ยนที่สวยมาเปลี่ยนมามังกรโอ้โหไม่มานะครับ ยังไงครับ โอ้โหเสียดายนะ บวกมา สองหมื่นเจ็ดพันแปดสิบ บาทนะครับถือว่าโอเคนะสำหรับเฮียนะครับคูณยี่สิบเจ็ดขอแค่จ่ายได้ไหมขอแค่จ่ายได้ไหม โอ้โหเสียดายนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมถือว่าก็บวกแล้วนะ ก็บวกมา เจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบ บาทนะครับ แหม่ก็พอดีกว่านะก็วันนี้เฮียมาทุน หนึ่งหมื่น บาทนะครับบวกมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับผมก็บวกมา หนึ่งแสนหกหมื่น แล้วกันนะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับที่เฮียนำมาลงนะ ก็ขอบคุณมากจริงๆครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับ อ่า เอฟ ซี นะครับที่เข้ากลุ่มมานะครับก็คนนี้ก็จะ สามพัน คนแล้วนะต้องขอบคุณมากจริงๆนะครับเดี๋ยวในกลุ่มก็มีกิจกรรมมากมายนะครับไม่ต้องห่วงจริงนะครับเฮียดูแลทุกคนจริงๆนะแต่อย่างที่เฮียบอกทุกครั้งทุกคลิปนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับดูว่าความบันเทิงพอนะ แล้วก็นี่ก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมไว้พบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ